ขมอำลำแซ่บเนาะบ้านหัวหน้าคือเฮ็ดกับข้าวแซ่บแท้
นี่ ของดีอยู่กับตัวเนี่ย
มีดีบ่
ได้
ดีพี่บ่าวแดงบ่
นี่พี่น้อง โอ้โหเต็มเลย <coughs> ผมนี้
เอาเลยบ่เฮา
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู้กูทุกคนครับ มาอยู่กับผมซ่องชายหล่า Channel พี่น้องมื้อนี้มีโอกาสได้มาเฮ็ด ลาบให้หมู่กินครับ เพื่อนหมวย
สวัสดีค่ะหมวยพากินพาแซ่บ MT Channel เด้อจ้าดีใจแห้งเด้อค่ะมื้อนี้ได้กินฝีมือเพื่อนเลิฟเนาะจ้ะ จัดแม่หัวหน้า
ทุกเทื่อมาเห็นกันหลายเทื่อเนาะบ่ได้กินเนื้อจักเทื่อ
กินแต่ตำบักหุ่งเนาะ
เทื่อตำบักหุ่งเราก็กินกุ้งนะ
ก็เคยกินอยู่ไอ้วัวน้อยเกิกตม
คนนั้นก็ต้มหม้อแมน
แต่ว่าบ่ทันได้กินก้อย มื้อนี้
มื้อนี้โซฝีมือเองครับ รอบก่อนมีแต่หมวยโซฝีมือให้กินตั้งแต่ตำบักหุ่งทั้งกุ้งทั้งอันงทั้งเกือกต้ม
เลิก เจอหน้ากันกินลาบก้อยได้ลาบจะโชคดีเอ้า
โอ้ลูกโดด
ลูกโดดลงไปนำในหัวหน้า
มา
แซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
พี่น้องขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อครับผม เนื้อสดแห้งมักเนื้อทาง เนี่ย
แหนบปูพี่ต่ำเพิ่นพาว่า
ครับ
แหนบปูนะเอาปูแหนบแบบนี้กับข้าวเหนียว
โอ้ พริกเผ็ดได้หมด
ลูกระเบิด
เผ็ดเด้อ
ลูกหน่วยใหญ่ ขมอำลำแซ่บเนาะบ้านหัวหน้าคือเฮ็ดกับข้าวแซ่บแท้
นี่ ของดีอยู่กับตัวเนี่ย
มีดีบ่
ได้
ดีพี่บ่าวแดงบ่
นี่พี่น้อง
เพิ่นขายแล้วบ่ล่ะ
<laughs> ที่เพิ่งสั่งมาเนี่ยครับเป็นบ่ขายหรอกครับ <laughs> ลองสอบถามไปเด้อพี่น้อง ขมก็ยังไง พวกบีสดๆพี่น้อง
ป๊าดลูกโดดว่าหั่นนี่ จวดขนาดครับพี่น้อง
เผ็ดอีหลีพริก ตัวเนี้ย
เผ็ดบ่ใส่อีก
เผ็ดละเอียด
แซ่บ มะเขือ น้อยพอดีคำกรอบๆหวานๆ
ตัวนี้ก็เก็บอยู่บ้าน หน้าบ้านเพิ่น
ต้นนี้
สดๆจากต้นครับ
หลายคลิปอะไรนี่ต้นนี้
มื้อนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายงานกันพี่น้อง
แม่นจ้ะ ลืมตอนหลังหัวหน้า กราบขอโทษขออภัยคนที่เพิ่นบ่กินเนื้อแล้วก็บ่กินดิบได้หลายเด้อจ้ะเนาะ
ครับผม ของแซ่บก็อยู่ขึ้นอยู่กับบ่มักครับ
ขึ้น ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเพิ่นว่า กินเอาแบบว่า ความเป็นสิริมงคลเนาะคนอีสานลาบนะกินลาบได้ลาบ
แม่น
อืม หน่อย
มีบุญมีงานประเพณีสงกรานต์ปีใหม่
อืม
คนอีสานมาหากันครับจะมีเนื้อ ทุกเทศกาล เพื่อเป็นอาหารหลักเลยนะครับ
อืม
เขามาถ่ายงานหยังก็ มีพี่น้อง FC เพิ่นขอ
ซีรีส์บ่
ภาคต่อซีรีส์นะ
อืม
พี่น้องหารับชมเด้อครับ
นี่ด้วยค่ะผู้กำกับนะคะโอ้แม่น ผู้กำกับ
ผู้กำกับ
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ผู้กำกับ ผู้กำกับบทเนี่ยเป็นอ้ายบ่าวแดงเขาเป็นคนถ่ายเป็นคนตัดต่อให้พี่น้อง
อืม กำกับการแสดงโดย
อุ้ยอ้ายบ่าวแดงแซ่บนัว
ชายหล่า Channel บทประพันธ์โดย
อ๋อ
แม่นบ่
อืม
แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง คือเก่าเนาะค่ะก็ขออนุญาต FC ชายหล่า Channel เนาะค่ะหัวหน้าตาเพิ่นก็เป็นหมู่หมวยเด้อจ้ะ ผู้ใดอยากตัดปกคลิปเนาะ
เออรอบก่อนคนทักมาหาหลายเลย ที่อั่น กินนั่นอิหยังกัน
ว่าน้อยกับตุ่มบ่หรือว่ากุ้ง
กุ้งบ่ กุ้ง
ใครอยากตัดปกคลิปงามๆเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ไม่จะบอกเลยเด้อจ้ะความลับเนาะ เอาความลับมาบอกเนาะตัดปกคลิปบางทีตัดในมือถืออ่ะมันบ่ค่อยชัดนะพี่น้องแบบกว่าแบบว่าระบบมันจะประมวลผลออกมานะแต่ว่าถ้าตัดในคอมนี่มันสิชัดเด้อจ้ะพี่น้อง ปกคลิป ที่ใช้อะนะ หมู่เฮ็ดให้ อวยนิดนึง <laughs> ขายของซอย
แต่หลายคน ส่วนมากที่ทักมาพี่น้อง รอบก่อนจะเข้าใจผิดว่าผมเป็นคน สามารถสอนทำเพจสอนทำ YouTube ได้บ่แม่นนะครับผมเฮ็ดปก
อืม
เฮ็ด ปกคลิป
ทำปกตัดคลิป
ปกคลิปประมาณเนี้ย หลายคนเข้าใจผิด ถ้าผู้ใดอยากมี ช่องทางในการสร้างเพจหรือว่าอยากเรียนรู้เพจเข้าไปเบิ่งไอ้คลิปไอ้บ่าวแดงเพิ่นลงเมื่อวานเด้อพี่น้องเด้อ คลิปอันเพิ่นกินไข่หลังหมูพี่น้องเราจะมีคำตอบให้พี่น้องเบิ่ง
อือฮึ
สำหรับคนอยากมีรายได้ในการสร้างเพจ
อืม
ต้องเข้าไปเบิ่งครับ
อืม แซ่บ
เพิ่นจะอธิบายให้ฟัง ว่า ต้องเฮ็ดแบบใดแบบใดสำหรับคนที่สนใจเด้ออันนี้แน่อันนี้ผมบอกเลยเด้อครับ
อืม
เข้าไปเบิ่งคลิปไอ้บ่าวแดงเด้อพี่น้อง
เผ็ดบักพริกแห้ง คือว่านะเนาะตาเนาะ คือถ้าเฮามีแบบว่าเฮามีความรู้ก่อนหรือว่าเฮารู้จักคนที่เพิ่นมีความรู้นะ มันก็ได้เปรียบเนาะจ้ะพี่น้อง สมัยก่อนเฮ็ดนี่กับตานี่เฮ็ดคลิปใหม่ๆงมซาวมากันสองคนเด้อจ้ะเป็นหมู่กันเนาะปรึกษากันบ่ได้มีความรู้หยังเนาะตาเนาะ
งม แม่น <coughs> ปีกว่าแล้วเนาะ
อืม
รู้จักกัน หลายคนทักมาถามแต่ว่า อธิบายไปก็
คือมันมองไม่เห็นภาพเนาะต้องให้คนที่เขา
บ่ แม่น
มีความรู้เฉพาะด้านนี้โดยตรงเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นแนะนำเนาะจ้ะ
แม่นสามารถเข้าไปเบิ่งได้
เขาไปเบิ่งคลิป หรือว่าใต้คอมเมนต์หรือเปล่าที่ว่าเพิ่นปักไว้นะให้ติดต่อไป
เดี๋ยวจะ เอาลิงก์คลิปที่ไอ้บ่าวแดงมันลงไว้มาไว้ใต้คอมเมนต์ให้ก็ได้พี่น้อง
เดี๋ยว ได้กินเนื้ออุบลแล้วเด้เนาะ มันได้กินเนื้อบึงกาฬอยู่เด้เหรอ
ต้องลอง
จากนี้ไปจักโลเนาะเนี่ย
312 กิโล
312จากมุกไปใช่ไหมแต่ถ้าจากอุบล
จากตรงนี้เลย
<coughs> จากบ้านพี่แดงนี่บ่
ใช่
อืมค่ะ
นี่เข้าตัวจังหวัดใน312เข้าไปถึงบ้าน ในบ้านเขาประมาณอีก17 กิโล
อือหือ ต้องไปจักเทื่อหนึ่ง ไปเล่นนำแม่
แม่ถามหาอยู่
อยากกินอิหยังหูบ่อยากกิน เห็นเห็ดอันนั้นนะตาแหนมส้มเสือร้องไห้นะ
โอ้โห
เป็นตาแซ่บเนาะ
อันนั้นฝีมือแม่ได้แต่แม่ยืนคุมอยู่ด้านข้างแล้วยิงผมเฮ็ดบ่เป็นนะ
อืม ตาแซ่บแฮงบ่เคยกินเคยกินแต่ส้มเนื้อธรรมดาเสือติดมันคือสิเป็นแบบมันๆนำเนาะดี
แม่นรสชาติจะคล้ายๆเรากินเสือร้องไห้เลยแต่ว่าจะมีรสชาติของส้มเข้าไป
อือฮึ
แซ่บ
อุ๊ย
แซ่บไหมครับพี่น้อง
คัก
<laughs>
คัก
ถาดประมาณน้อยๆได้พี่น้องง่ายเลยนะ
แม่น
มา แซ่บหมอหมวย
เอาเลยพุ่นน่ะ ปิดจ็อบคำปมๆ เผ็ดบักพริกก็เบิด
แซ่บกินทำไมก็แซ่บ
แม่นจ้ะ แซ่บแซ่บ
เบิดเลยครับถาดบางอย่าง
แซ่บแฮง พี่น้องว่า อิหยังก็แซ่บเบิดแซ่บเด้อจ้ะคันบ่แซ่บเราก็ <laughs> เบิ่งผลงานเอาเนาะจ้ะพี่น้องคำตอบอยู่ที่นี่นะคะทุกคน
ครึ่งกิโลได้พี่น้องเนี่ยอาจจะเบิ่งบ่หลายแต่ว่ามันก็ถาดใหญ่เบิ่งจากถาดสองคนนั่งเต็มพอดีพี่น้อง
อือฮึ จานมันใหญ่จานมันใหญ่
แซ่บแฮงครับยามใดก็แซ่บจังได๋ก็ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบด้วยครับสำหรับมื้อนี้ครับ จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เฮาสองคนนะครับพากินพาแซ่บmtchannel แล้วก็ชายหล่า Channel ครับ เฮาจะสองคนจะพยายามสร้างผลงานดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งลงให้เบิ่งทุกมื้อครับพี่น้องหรือว่าอยากให้เฮา
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดคลิปอิหยังก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะ หรือว่าหมวยกินอันนี้เบิ่งแหน่แล้วก็ลงให้เบิ่งได้ครับผม
อืม เอาของที่แบบว่าเขาทานกันนะทั่วไปเออ
ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ